แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอ
คุณขวัญ คุณขวัญมันไม่ใช่ที่คุณขวัญคิดนะครับคุณฟังผมก่อน
ไม่ต้องมาพูดขวัญไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแล้ว
คุณขวัญผมกับมินตาไม่ได้มีอะไรกันจริงๆคุณขวัญ
ปล่อยนะ
คุณฟังผมก่อนสิคุณขวัญ
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องฟังกับพี่ขวัญฟังมินดีกว่าค่ะ
แกก็ไม่ต้องมาพูดเหมือนกันนั่นแหละ
แต่มินมีข้อพิสูจน์ว่าเขาคือพี่ต่อ
มินตา
นี่ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดถึงไอ้หมาขี้เลือนจะได้ฉันได้ยินอีกอะ
แต่มินต้องพูดค่ะ มินมีข้อพิสูจน์ที่พี่ขวัญจะต้องเชื่อมิน เขามีแหวน เหมือนที่พี่ต่อเคยใส่ค่ะพี่ขวัญ
เธอว่าอะไรนะอีมิน
ตาตา
แหวนอะไรอะคะคุณสิ
คุณไม่กล้าให้ดูใช่ไหมล่ะ เพราะว่าคุณคือพี่ต่อจริงๆใช่ไหม
ขอขวัญดูหน่อยสิคะ คุณสิ
ขวัญไม่เชื่อใจผมหรอครับ
ที่คุณเลิกปิดบังความจริงสักทีเถอะ ยอมรับมาเถอะว่าคุณคือพี่ต่อน่ะ
จริงเหรอคะคุณสิ จริงเหรอคะ คุณสิ
คุณขวัญแน่ใจนะครับ ว่าอยากจะดูจริงๆอะ
ค่ะ
เชิญครับ
สลักรูปหัวใจไว้ทำไมคะ
ผมไม่ได้ทำ ผมเคยบอกคุณมินตาแล้ว ว่าผมได้แหวนวงเนี้ย มาจากร้านขายของเก่า
ยายมิน แกก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ
คือ
ผมขอแหวนคืนนะครับ
พี่ขวัญคะ เขามีแผลเป็นค่ะพี่ขวัญ แผลเป็นล่ะ คุณมีแผลเป็นที่หน้าอกเหมือนที่พี่ต่อมี คนเรามันจะมีอะไรเหมือนเหมือนกันหลายๆอย่างกันได้ยังไงล่ะ
คุณสิ ว่าไงคะ คุณสิ ตกลงคุณคือไอ้ต่อ ไอ้หมาขี้เรือนตัวนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ
แล้วคุณขวัญอยากให้ผมเป็นอะไรล่ะครับ
พี่ขวัญคะไม่ต้องฟังกันแล้วค่ะ ดูเลยดีกว่าค่ะ
คุณสิ ขอโทษนะคะ คุณสิ
ผมไม่อยากเป็นคนที่คุณขวัญเคยเกลียด แต่ถ้าเราไม่เชื่อใจกันนะ เราเลิกกันก็ได้นะครับ
อะไรนะคะ
ขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณขวัญต้องเสียเวลา
คุณสิ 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 คุณสิคะ คุณสิฟังก่อนค่ะ ขวัญไม่เคยไม่เชื่อใจคุณนะคะ ขวัญไม่ดูแล้วก็ได้ค่ะ
อย่าไปเชื่อเขานะคะพี่ขวัญ
แกไม่ต้องมาพูด คุณสิเข้าใจขวัญนะคะ
พี่ขวัญ
ไม่ต้องมาพูดเลยไอ้เมน อะไรของแกเนี่ย
ฉันจะกระชากหน้ากากคุณเอง
มินตา มินตา
ยายมิน ไปนะ ยายมิน
ขวัญ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ แล้วก็เลิกยุ่งกับคุณสีได้แล้ว คุณสีไม่เป็นไรนะคะ
คุณศิลา คุณบอกฉันมาตามตรงดีกว่า คุณคือพี่ต่อใช่ไหม
คุณมินตา ผมขอโทษ ขอโทษที่ทำให้คุณนึกถึงคนที่คุณเคยรัก แต่ตอนเนี้ย ผมเป็นเขาคนนั้นให้คุณไม่ได้จริงๆ ผมเป็นได้แค่นายศิลา ที่ไม่สามารถมีหัวใจไว้รักใครได้แล้ว
คุณสี่
คุณเป็นลวงโลก เป็นป้าหลอกลวง ถึงยังไงฉันก็จะพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณคือพี่ต่อ ตลอดสิบปีที่ผ่านมา ฉันก็หวังลมๆแล้งๆไปเอง คุณไม่ใช่พี่ต่อ คุณไม่ใช่พี่ต่อของฉันอีกต่อไปแล้ว พี่ต่อตายไปแล้ว
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวัน